โทชิบุชิงุโร
นั่นใครเนี่ยมันเป็นใครวะโอ้เดี๋ยวนายนั่นมัน
อะไรของมันเนี่ยมันเข้ามาได้ไงโทชิบุชิงุโร
เฮียเนี่ยมึงจะเอาอะไร
โทจิบุอามานิโทจิกิมิมานะ
ไม่กูไม่ให้หยุด
โทจิโอไมซั
เชื่อได้ไงวะเนี่ยเราแพ้แรงเขาเหรอลุงครับผมขี้จะแตกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะทำไมเฮียนี่มันน่าคุ้นๆอ๋อโทจิฟุชิงุโร
โทจิฟุชิงุโร
ไอ้เฮียขี้รอชันไอ้สัส
คือคนละโทกูกันเหรอหิวปลาเปล่ามึงอ่ะ
เอาปลาไหลไปแดก
โทจิฟุชิงุโร
เป็นไปไม่ได้
โทจิฟุชิงุโร
หายไปไหน
โท
รับไปสัก เสร็จกู อ้าวอ้าวเฮ้ย ปล่อยนะมึงไอ้เชี่ยนี่
โทจิฟุชิงุโรโทจิฟุชิงุโร โทจิฟุชิงุโรโทจิฟุชิงุโร โทจิฟุชิงุโร
โอ้ยมันเป็นใครกันแน่วะเนี่ยแม่งไง
โทจิฟุชิงุโรโทจิฟุชิงุโรโทจิฟุชิงุโร
โอ้ no
โทจิฟุชิงุโร
ไปจัดการมัน
โทจิฟุชิงุโร โทจิฟุชิไม่เอา
นี่กูไม่รู้แล้วว่าใครอยู่ฝั่งดีฝั่งร้ายกันแน่ในเฮีย เสียงเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยนี่นะปวดขี้
โทจิฟุชิกุแหลมเปียบ
ถ้าไม่ดีกูกูต้องบินหนีเฮียเอ้ย
ไปเลยเฮีย
มึงคิดว่ามึงบินได้คนเดียว
โทจิฟุชิกุโรดาเรดาเรโทจิฟุชิกุโร
โอ้ โอ้เชี่ย หายละ
โทจิฟุชิงุโรโทจิฟุชิงุโรโทจิฟุชิงุโร เออ
คนคนนั้นเป็นพวกเราหรือเปล่าหรือเป็นศัตรู
กูเป็นโทจิฟุชิงุโร โทจิฟุชิงุโร โทจิฟุชิงุโร
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะชายคนนั้นหน้าตาคุ้นๆนะแบบนะขอคิดก่อนเฮ้ยพ่อ ไม่กูไม่ดาก่อนถึงแกจะจากไปแต่ข้าก็ไม่เศร้าหรอกนะ เอ้าไหนว่าไม่เศร้าอ่ะอะไรของมันเนี่ยเดี๋ยวกูจะล้างแค้นให้มึงเองนะก้นกูจะล้างแค้นให้มึงเอง
ใครทำเพื่อนกู
มึงใช่ไหมใหญ่ดีนี่โอ้
สามี
สาวแว่นสุดยอด โอ้
ไอ้เหี้ยแกกัมบะเร่
เออสุคุนะเลยนี่ว่าแกแก
อาปากแล้วอา
พวกมึงรู้ไหมว่ากำลังทำเหี้ยอะไร ออกไอ้ห่าสุคุนะเดี๋ยวนี้ สุคุนะสุคุนะไม่เป็นไรใช่ไหม
โอเคยังอยู่ดี
เอาเฮ้ยทำไมมันยังอยู่อ่ะพวกเหี้ยนี่เล่นลิ้นกับกูเอ้าเหี้ยเดี๋ยวนะมือกูสุคุนะ
โตเก
โอ้เชื่อครับกูนี่รีบถอยเลย
คุกเข่าซะถ้าไม่อยากเจ็บดาก
Yes sir เอ้ากูก็ทำตามมึงแล้วเนี่ย
เจ้าคิดว่าเขาแค่ข้างเดียวจะพออย่างนั้นเลย
ไอ้ไงมึงแอคยังไงเหี้ยแก
และไอ้ชะนีสองตัวนี้ต้องการอะไรจากกูจ๊ะกูไม่สนเรื่องอะไรก็คือเลขเหรอไม่สนอะ
อุ้ยเคสสวยจัง
เออแล้วจะต้องการอะไร
เดี๋ยวมึงก็บอกว่ามึงไม่สนอ่ะ
ฉลาดนี่คิดยังไงกันที่เรามาสู้กันถ้ามึงชนะกูจะเลี้ยงชานมไข่มุกแต่ถ้ามึงแพ้มึงตาย
มึงพูดแล้วนะ
เออ